สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีเช็ดหน้าก่อนล้างหน้านะคะ หลายคนนะคะใช้รองพื้นใช้แป้งผสมรองพื้น แต่ล้างหน้าไม่สะอาดนะคะ เสียใจด้วยนะคะ สิวอุดตันกำลังจะตามมานะคะ วันนี้นะคะอิ๋วมีเคล็ดลับมาบอกค่ะง่ายๆนิดเดียวนะคะ ก่อนล้างหน้าด้วยโฟมนะคะ ได้โปรดนะคะ ช่วยเช็ดเครื่องสำอางออกก่อนนะคะ แล้ว item ที่ช่วยนำเครื่องสำอางออกจากผิวหน้าของเราได้หมดจดนะคะ วันนี้ giffarine Micellar Perfect Cleansing Water นะคะ ตัวนี้นะคะจะบอกว่าส่วนผสมเด็ดของเขาคือ micellar ค่ะ เจ้า micellar ตัวนี้นะคะ มันจะช่วยดึงเครื่องสำอางที่กันน้ำกันเหงื่อนะคะ ที่เราโบ๊ะลงไปทั้งวันเนี่ยนะคะ ให้หลุดออกหมดเลยนะคะ เขานะคะทำหน้าที่ทำความสะอาดเครื่องสำอางได้อย่างหมดจดนะคะ และสำหรับคนที่นะคะแต่งหน้าระหว่างวันแล้วรู้สึกว่าเยิ้มอยากจะแต่งหน้าใหม่นะคะ ท่านไม่ต้องไปล้างหน้านะคะ ใช้ micellar เช็ดออกนะคะ แล้วท่านก็สามารถแต่งหน้าต่อทันทีไม่ต้องล้างออกด้วยน้ำเปล่านะคะสำหรับใครที่เช็ดออกหลังจากที่เราไปทำงานตอนเย็นใช่ไหมเราเช็ดตัวนี้ออกแล้วนะคะ เราสามารถล้างด้วย cleanser หรือว่าล้างด้วยโฟมล้างหน้า เสร็จแล้วท่านก็จะล้างหน้าได้อย่างสะอาดหมดจดไม่เป็นสิวอุดตันอย่างแน่นอนค่ะ เออแล้วตัวนี้นะคะเขาเหมาะสำหรับผิวแพ้ง่ายด้วยนะคะ เพราะว่านะคะเขาไม่ได้ใส่น้ำหอมไม่ได้ใส่วัตถุกันเสียนะคะ เหมาะสำหรับผิวอ่อนโยนอย่างเรานะคะ อย่าลืมนะคะ ราคาเพียงแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ที่กิฟฟารีนที่เดียวค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย